ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Pum's Diary ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หุ่นไล่กาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้เราจะพาเที่ยวร้านคาเฟ่หุ่นไล่กานะคะ มาครั้งแรกเลยแล้วก็ เพื่อนพามา เพื่อนไปไหนเพื่อนอยู่โน่นโอเค เรามาดูกันค่ะว่าข้างในร้านหุ่นไล่กามีอะไรให้เราได้กินหรือว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้างนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในส่วนของคาเฟ่นะคะ ก็เป็นทางเดินเป็นอิฐกำแพงแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้าน ร้านใหญ่มากทุกคน อันนี้เป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ร้านใหญ่มาก อันนี้เราเองจ๊ะเอ๋ ไปจ้ะ ขนมน่ากินมากเลยอ่ะ ว้าว
วันนั้น
เป็นไงบ้าง
วันนั้นกูกินตัวนี้ไป
recommend ไหม เราก็สั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งเล่นด้านนอกร้านนะคะ ก็รออาหารเนอะบรรยากาศที่นี่โอเคเลยอ่ะ ร้านกว้างนะคะ แล้วก็ เป็นแบบ open เนอะรอบๆแบบเป็นทุ่งนานะคะ ตรงนี้แล้วก็โซนนั่งของเขาก็เยอะมากเลยนะคะแบบ โซนแบบว่า outdoor ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดเนอะกับใครที่ไม่อินกับการนั่งในห้องแอร์เหมือนเราก็คือนั่งด้านนอกคือสบายมากมีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปก็จะมีเซตอาหารสำหรับคุณปู่นะคะ ก็เป็นข้าวน้ำพริกเนาะแล้วก็มีเป็นไก่ ไม่ใช่ไก่เป็นหมูเป็นเมนูของหุ่นไล่กานะคะ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มเป็น2แก้วคือของเราแก้วหนึ่งของเพื่อนแก้วหนึ่งเนาะตัวเรากินเป็นกาแฟส้มนะคะ เพราะว่าเราชอบกินกาแฟส้มมากของเพื่อนกินเป็นกาแฟพีชเนาะก็ระหว่างนั่งรออาหารและเครื่องดื่มมาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกัน ก็ช่วงนี้ก็ ผมน้ำมาทิ่มตานิดนึง ห่างหายกันไปนานนะคะ ทุกคนตอนนี้เครื่องดื่มของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ก็คือน้องกาแฟส้มเหรอของเรานะคะ หรือ Orange Fresh นั่นเองนะคะ ก็อันนี้คืออีกแก้วหนึ่งของเพื่อนนะคะ เป็นกาแฟพีชค่ะ ก็มีความแบบว่า พีชหนึ่งส้มหนึ่งเนาะก็มีแบบสีสันสวยงามนะคะ อันนี้ก็เขาจะเสิร์ฟมาเป็น แก้วพีช1แก้วแล้วก็กาแฟ1ช็อตเนาะเดี๋ยวเราก็ทำการ mix and match น้องเข้าหากันเนาะเช่นเดียวกันค่ะกับน้องส้มเนาะอันนี้สำหรับกาแฟส้มนะคะ อันนี้จะให้ดูว่า น้องมาแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีแบบ ส้มเสียบข้างบนอีก1ชิ้นเนาะแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นน่าจะเป็นโรสแมรี่สดนะคะ ใส่มาประดับเนาะแต่เราจะทำการเทกาแฟใส่ใน เครื่องดื่มของเรานะคะ เดี๋ยวของเพื่อนจะทานเลยไหมคะ โอเค เดี๋ยว อันนี้เราจะขอ insert shot เพื่อนเทกาแฟเนาะแป๊บนึงนะจ๊ะ
อื้อหือเกรงไหม
แบบโอเคค่ะเพื่อนค่ะ นี่ น้องก็แบบว่าทำการแบบว่า พบเจอกันแล้วนะก็จริงก็แบ่งเป็น layer นะคะ ก็ต้องให้อภัยกับความแบบว่าเป็นน้องใหม่ของเราในการเทกาแฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเหลืออีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวเราจะเป็นคนเทเองนะคะ นี่น้องอาหารมาเสิร์ฟแล้ว
มาแล้ว
นี่น้องมาเสิร์ฟแล้ว หุ่นไร่กาโอเค สำหรับคุณปู่ขอบคุณค่ะ
อ่ะเริ่มค่ะเริ่มเลย
ทุกคนตอนนี้อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะ อันนี้เราจะทำการ <laughs> mix กาแฟกับน้องน้ำส้มเข้าหากันก่อนเนาะนี่นะพร้อมนะคะ แอบตื่นเต้นนะน้องจะหกไหมใช้ส้มช่วยแล้วกันเนาะหนึ่งสองสาม นี่
เธอขี้โกง
ทุกคนนี่ เฮ้ยเรื่องนี้เรารอดนะวันนี้เขากาแฟเราไม่หกนี่ เราก็จะมีความแบบว่าเป็น layer หน่อยๆนะคะ นี่ เรียบร้อย น้องกาแฟส้มของเรา โอเค ต่อไปแล้วก็ขอนำเสนอเมนูนะคะ อุ้ยเกือบแตก <laughs> เกือบตกแตกค่ะคุณคน อันนี้เป็นเมนูแบบว่าหุ่นไล่กานะคะ น้องน่าจะเป็นแบบว่าหมูสับพันกับตะไคร้นะ เท่าที่ดูเนาะอารมณ์คล้ายๆไก่พันอ้อยนะคะแต่เป็นหมูสับพันตะไคร้นะคะ แบบอารมณ์แบบสไตล์หุ่นไล่กาเนาะมากับนี่ผักสดนะคะ เครื่องเคียงเป็นผักสด แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคน นี่ เป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้เลยนะคะ อีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูชื่อว่า สำหรับคุณปู่นะคะ น้องก็จะเป็นแบบว่าน้องมีข้าวสวยนะคะหนึ่งอัน มีผักทอด ผักสดเป็นเครื่องเคียง แล้วก็มีน้องไข่ต้มค่ะ น้องไข่ต้มอยู่ตรงนี้ น้องไข่ต้มตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกผัดนะคะ น้ำพริกผัดหมู นี่ อันนี้ก็เป็นอาหารที่จะมารับประทานกันที่ร้านในวันนี้เนาะ ก็ ขออนุญาตแวะไปทานอาหารก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะว่าอาหารรสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ขอไปกินก่อนค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเดินถ่ายรูปเล่นกันแล้วเนอะ นี่อย่างที่บอกค่ะว่ารอบๆนะคะ เป็นวิวท้องนา อันนี้ก็เป็นสะพานไม้ไผ่เนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหามุมถ่ายรูปกัน เดี๋ยวก็ถ้าได้รูปสวยๆเอามาอวดนะคะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยวเล่นมาจนแบบว่าตกเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วเนอะก็ตอนนี้เราก็จะกลับออกจากหุ่นไล่กาแล้วนะคะ ก็อยากบอกว่า บรรยากาศดีมากแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ ก็ ร้านหุ่นไล่กาก็จะอยู่แบบว่าเส้นเลี่ยงเมืองนะคะ ออกมาจากนอกตัวเมืองไกลพอสมควรเนาะ ก็วันนี้เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ยังมาได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาหุ่นไล่กาเชิญได้เลยนะ คือเราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากหุ่นไล่กาเลย ก็แบบว่าอยากนำเสนอเนาะเพราะว่า เราไม่ได้อัพวิดีโอลง YouTube ของเรามานานมากแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วอุ้ยหาแสงก่อน <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่วันนี้พาตัวเองออกจากบ้านนะคะ ขอบคุณคุณเพื่อนด้วยค่ะที่แบบพามาแล้วก็เป็นสปอนเซอร์กับค่าอาหารมื้อนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะ มาทำเป็นไดอารี่ลงในช่อง YouTube ของเราอีกทีหนึ่งเนาะก็ห่างหายกันไปนานหวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย